ยินดีต้อนรับเข้าสู่ City Spark Channel ช่องที่รวบรวมอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องมือช่างแบบครบวงจร
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับตาลนะคะ แล้วก็น้อง S อีกแล้วนะคะ
ครับผม
สินค้าที่เราสองคนจะหยิบยกขึ้นมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ก็คือนี่เลย เต้ารับและฝาพลาสติกค่ะจากแบรนด์
เออ คิวบิกนั่นเองพี่ตาล
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะก็แค่เต้ารับเองกับฝาครอบเนี่ยทำไมจะต้องหยิบยกมารีวิวหาซื้อที่ไหนก็ได้ง่าย
ต้อนรับอ่ะ อ่ะ อืม
ๆ ทั่วไปเรื่องแค่นี้เอามารีวิวได้เหรอ
อ่า อืม
จำเป็นสิคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าจากแบรนด์
ใช่ครับผม
QUBIX นั้นมันไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอน
อย่างแรกที่บอกว่าไม่ธรรมดานี่เลยค่ะ จากสายตาที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ด้านหน้าเราสองคนนะคะ อย่างแรกที่มันสะกิดตาเลยก็คือเรื่องของ
สีสันนั่นเองพี่ตาล
เห็นไหมว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
เออ
เรามีสีให้คุณผู้ชมได้เลือก
ครับผม
เยอะมากค่ะ และที่สำคัญค่ะ เกรดในการใช้นะคะ วัสดุตัวนี้ค่ะ เจ้าเต้ารับตัวนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะคะ
อุตสาหกรรมใช่ครับผม
จะต้องไม่ใช่พลาสติกธรรมดา เนื่องจากว่าสินค้าที่เราขายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าอุตสาหกรรม
สินค้าอุตสาหกรรมใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นค่ะ เขาก็จะต้องค่อนข้างที่จะทนในเรื่องของ
ทนทาน
ความร้อนหรือว่าการใช้ไฟในระยะเวลานานๆอ่า
เออ ใช่แล้ว
เจ้าเต้ารับค่ะ หน้าหน้าเราเนี่ย ด้านหน้าเราเนี่ย
อืม
เรามีให้คุณผู้ชมได้เลือกถึงสองประเภทนะคะ
ครับผม
วันนี้ที่เราหยิบยกมานี่ก็คือเลยค่ะ
นี่ประเภทแรก
ประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Universal Type ก็จะเป็นประเภทที่เขาใช้กันทั่วทั่วโลก
ครับผม ใช้กันทั่วทั่วโลกเนาะก็เห็นแบบ
เออใช้กันทั่วๆไปแหละเนาะ
ทั่วไปเลยเออ
เออ ก็จะเป็นสังเกตได้ก็จะเป็นแบบรูกลมๆแล้วก็มีขากราวนี่นะคะ
ใช่ครับผม อ่า ขากราวหรือบ้านๆที่เขาเรียกว่าสายดินนั่นเอง
อ่าใช่กันไฟไฟรั่วไฟช็อตอะไรก็ลอง
เออ ใช่ครับผม
อ่ะแล้วก็แบบที่สองค่ะประเภทที่สองนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบเนมาไทค่ะตัวนี้ก็คือจากอเมริกาเนาะสังเกตได้ก็คือไอตัวไอตัวเต้ารับนะคะ
อ่า ครับผม
มันก็จะมีลักษณะที่จะเป็นเหลี่ยมๆอ่าเหลี่ยมๆเนาะ
เหลี่ยมๆอ่า
มันจะไม่ใช่แบบกลมๆ แต่ว่าทั้งสองประเภทเนี่ยก็คือจะมีขากาวเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบสองโพเหมือนกัน
ใช่ครับผม อ่า
อ่ะโอเค เรามาดูกันค่ะว่าตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขานะคะ นอกจากสีสันแล้วเนี่ยเอ่อมาตรฐานในการรองรับ
อืม
เราบอกว่าเราใช้กับงาน
อุตสาหกรรมต้องมีมาตรฐาน ยู แอล รองรับครับพี่ตาลใช
ใช่เราจะพูดลอยๆไม่ได้ว่าเออมันใช้
่ ใช่ครับผม
ได้นานๆทนความร้อนอะไร
อืม
คือเราจะไม่พูดลอยๆค่ะ ตัวนี้มีมาตรฐาน ยู แอล รองรับเนาะ
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมจะเลือกซื้อเพื่อไปใช้งานนะคะ ตัวนี้เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยอันดับแรกเนาะ
ความปลอดภัยใช่ครับผม
ฉะนั้นหายห่วงได้ค่ะ ตัวนี้เรามาดูกันว่าเรามีสีอะไรที่จะเสนอคุณผู้ชมบ้าง
เออใช่ครับผม เริ่มจากสีแรกเลยครับผม
อืม
เป็นสีน้ำตาลนั่นเองครับพี่ตาล
ตัวนี้ใช้กับไฟกี่แอมป์คะน้องเอกคะ
นี่ สิบห้า แอมป์ครับผม ขนาด สิบห้า แอมป์นี่
เออสามารถใช้กับไฟได้ สิบห้า แอมป์นะคะ
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันก็จะมีแบบอ่าสีให้หลากหลายนะคะตัวเต้ารับตัวนี้เนาะ
อืม
หลากหลายในที่นี้คือในในส่วนของบางเอ่อโรงงาน
โรงงาน เออ
เขาก็อยากจะแยกเป็นสัดเป็นส่วน
อ่า เป็นโซนๆไปเลย
ใช่ โซนนี้ใช้กับสีนี้
ทีนี้
โซนนี้แบ่งเป็นสีนี้เพื่อการง่ายในการแบ่งแยก
อ่ะ ใช่ครับพี่ตาล
ใช่ไหม แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ
อืม
ในบางเรื่องบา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 งท่าน
อืม
ก็อาจจะนำมาใช้ในเรื่องของการตกแต่ง
ใช่แล้ว
เออสีสันมันเยอะก็อยากจะตกแต่งให้มันเป็นสีสันลิงก์กับห้องลิงก์กับสถานที่นั้นๆ
เออ ใช่ครับผม สถานที่นั้นๆใช่แล้วอ่า
อืม สีที่พูดไปสีแรกเป็นสีน้ำตาลอ่า
สีน้ำตาลอ่าต่อมาครับผม เป็นสีทั่วไปอยู่แล้วเห็นตามทั่วไปก็คือสีงาช้างนั่นเองพี่ตาล
ค่ะ สีงาช้างนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเห็นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีงาช้างไม่ใช่สีขาว
อ่า
บางท่านก็จะบอกโอ้ยสีขาวมันเลอะมันเปื้อนพี่ไม่อยากใช้ พี่ค่ะมันเป็นสีงาช้าง
นี่ไง เคลือบเงาด้วย
สีนี้พอมันเคลือบแล้วมันก็แบบดูดีอ่ะเนาะ
ดูดีนะ
เออ เจ้า เจ้าตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้เห็นไหม
อืม
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะสามารถฝังลงไป
อ่า มันจะฝังนี่ สมมติว่า อ่า สมมติว่านี่เป็น เขาเรียกว่าผนังเนาะ นี่จะฝังแบบนี้
อ่าฝังไปโชว์แค่ด้านหน้า
โชว์แค่ด้านหน้านะ
อ่า
ใช่
บาง บาง บางท่านก็จะใช้กับสีห้องที่มันแบบเรียบๆหรูๆเอออันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ
ใช่ครับผม นี่
หรือคนที่อยากชอบแบบสีสันสีสันหน่อยก็นี่เลย
สีสันสีสันนี่ไง เริ่มเลย สีเหลืองพี่ตาลสีแรก
สีเหลืองมาแล้ว
เออสีเหลืองก็มา
สีเหลืองก็น่ารักเออ
เออ
สีเหลือง
สีส้มก็มา
สีส้มก็มีเห็นไหมคุณผู้ชมคะ
เออ แรงๆขึ้นมาหน่อยก็สีแดงไปเลยพี่ตาล
อืมสีแดง
สีแดง อืม แนวแนว garden garden หน่อย นี่ไงสีเขียว
สีเขียว
เออ
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่แต่ละสีเราก็มีให้คุณผู้ชมเลือกได้ตามสไตล์ของแต่ละคนหรือว่าตามสไตล์การใช้งานนะคะ
ใช่ครับผม อ่า
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตัว Universal Type เนี่ยทำไมมันมีสีหลากหลายขนาดนี้เห็นไหมล่ะ
อืม
เราบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
ใช่ครับผม
อ่ะ เราจบในส่วนของ Universal Type ไปแล้ว
ครับผม
เราก็มาดูกันว่าในส่วนของ Nematite อ่าในตัวของอเมริกาตัวนี้นะคะ
นี่มา อ่า นี่มาท้าย
เจ้าเต้ารับตัวนี้นะคะที่บอกว่าเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้อ่ะเขาก็จะมีสีมาตรฐานอยู่สองสีก็คือสีงาช้าง
อืม เรียบๆแบบนี้ ครับผม แล้วก็สี
แบบนี้ น้ำตาล
น้ำตาลนั่นเอง อ่า
อันนี้ก็จะอาจจะไม่ได้เลือกเยอะเกินไปแต่ว่าที่เอามาโชว์ก็เพราะว่ามันมีมาตรฐาน
ใช่ครับผม
ยู แอล รองรับนั่นเอง
อืม
จากแบรนด์อะไรนะคะน้องเอคะ
คิวบิกย้ำให้อีกรอบ
เออ จากแบรนด์ QUBIX
ใช่ครับผม
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชม มันจะมีแค่เต้ารับอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
บางคนก็บอกว่าพี่อยากได้ไอตัวป้องกันพี่ไม่อยากให้มือมันไปสัมผัสกับไฟ เดี๋ยวมันจะอันตรายเราก็มีฝาครอบ
ครับผม อืม ตอบโจทย์เหมือนกัน นี่
ฝาครอบ
นี่
เห็นไหม
นี่ แล้วก็นี่
จะเอามาเยอะกว่านี้ก็กลัวน้องเอ็กซ์จะถือไม่พอนะเอออะเอาตัวนี้มาค่ะ
เออ
เจ้าตัวฝาครอบค่ะบางท่านก็บอกเออเนี่ย
ครับผม
บางทีนะ พี่ก็ไม่ได้เอาไปใช้กับงานโรงงานหรือว่างานอุตสาหกรรมอะไรหรอก
อืม
พี่ก็อยากจะเอามาแต่งบ้าน
แต่งบ้านอ่ะสมมุติว่าห้องครัวสีส้มสีเหลือง
เออของพี่
เออโทนโทนเนาะของพี่สีอะไร
บ้านพี่สีเหลือง
สีเหลืองนี่ไง
เออเราก็จะตกแต่งใช่บ้านตาจะเป็นแบบผนังครัวจะเป็นแบบสไตล์
ตอบโจทย์เลยไหมล่ะ
loft แต่ว่าเราจะเป็นสไตล์
ใช่ครับผม
loft สีเหลืองอ่ะ
อ่านี่ไงใส่
บ้านเราจะชอบแบบตกแต่งมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นปลั๊กไฟที่เราจะใช้อะค่ะ
นี่ประมาณนี้
มันก็จะต้องเป็นนี่สีเดียวกับฝาผนังเพื่อไม่ให้มันแบบอุ้ยผนังสวยมากแต่ปลั๊กไฟมาแบบอุ้ยโดเลย
ใช่แล้ว อุ้ย
มันจะดูน่ากลัวเนาะ
เออ ใช่ครับ
เราก็ต้องให้มันลิงก์กันไปทั่วห้องอืมฝังแล้วครอบแล้วเห็นไหม
ลิงก์กันหน่อย
ดูซิว่ามันป้องกันอันตรายได้ด้วย อย่างถ้ามือเราไปสัมผัสกับรอบนอกเนี่ยขอบขอบเนี่ย
อืม
บางทีมันอาจจะแบบถูกไฟดูดไฟอะไรก็ได้ไม่รู้แหละ
ครับผมใช่
แต่ณตอนนี้คือ เรามีฝาครอบแล้วตอบโจทย์ให้สุดๆ
นี่เลย ฝาครอบแล้ว ปลอดภัยแน่นอนใช่แล้วฝาครอบของเรานะครับแน่นสนิทไปกับตัวเต้ารับเลยเออ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ที่เราพูดมาทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราแค่อยากให้เห็นว่า ณตอนนี้อะค่ะ
ครับผม
บริษัทเราไม่ได้มีขายเฉพาะอุปกรณ์ใหญ่ ๆ
อ่า
อุปกรณ์เล็กๆเราก็มีและก็มีมาตรฐานรองรับด้วย
เล็กๆแบบนี้ก็มี ใช่แล้ว
ราคาก็เบาๆ เช่นเดียวกันใช่แล้ว
สบายกระเป๋า
แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ท่านใดสนใจอยากสอบถามถึงรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะเป็นสินค้าตัวอื่นก็ได้
ครับผม อ่า
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ บนหน้าจอนี้เอง
บนหน้าจอนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเอกแล้วก็พี่ตาลขอลาไปก่อนนะครับ
ใช่แล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย